สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำเต้าหู้ทอดคั่วซีอิ๊วค่ะ ทุกอย่างเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็จะมีเต้าหู้ค่ะ หั่นไว้เรียบร้อย ใช้เต้าหู้ขาวค่ะ กระเทียมสับ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ต้นหอมซอย พริกซอย พริกไทยป่นค่ะ ต่อไปค่ะ ไปตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเต้าหู้ลงไปทอด น้ำมันร้อนๆแล้วนะคะ ใส่ลงไปทอดได้เลย ทอดด้วยไฟกลางๆค่ะ เราใช้ ตะหลิวคอยคนไว้นะคะ เต้าหู้ของเราจะได้เหลือง กรอบนอก ข้างในฟูเลยค่ะ ทอดจนกรอบแล้วนะคะ ตักขึ้นพักไว้ค่ะ ต่อไปตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย เราก็จะเอากระเทียมลงไปเจียวให้หอมๆเหลืองหอมเลยนะคะ เจียวให้เหลืองเหลืองหอมๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะตักขึ้นพักไว้ เหลือไว้นิดหน่อย เดี๋ยวเราเอาขึ้นก่อนค่ะ เหลือน้ำมันไว้หน่อยนะคะ ต่อไป ใส่ซีอิ๊วลงไป น้ำมันหอย น้ำตาลทราย พริกซอยค่ะ ใส่ลงไป พริกไทยป่นโรยไปด้วยนะคะ แล้วเราก็เติมน้ำเคี่ยวไปนิดๆนะคะ น้ำไม่ต้องใส่เยอะ ไม่ต้องให้เค็มมากค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาเต้าหู้ลงเลยค่ะ ลงไปคลุกเคล้า ให้เข้ากันดี ได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาต้นหอมซอยใส่ลงไป กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ เสร็จแล้วค่ะ ตักขึ้นเสิร์ฟเลยค่ะ ใกล้เทศกาลกินเจแล้วนะคะ ถ้าท่านใดที่ทานเจเราก็จะเอาไปทำได้นะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำมันหอย เราก็จะใส่ซีอิ๊วน้ำตาลทราย ต้นหอมก็เปลี่ยนเป็นขึ้นช่ายค่ะ ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ เอาไปทำทานกันดูนะคะ